รื่องแต่งงานเพราะว่าเรายัง happy อยู่กับการที่เราต้องทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะการชีวิตหลังแต่งงานมันมันน่าจะแบบอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยัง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 ไม่ได้คิดเรื่องแต่งงาน
ฝ่ายชายเขาแบบมีคิดบ้างไหมคะหรือว่าอันนี้แบบเป็นความคิดของเรา
เป็นความคิดร่วมกันค่ะใช่ค่ะ
หมายว่า happy กับการทำงานไปก่อนทั้งคู่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ happy กับการทำงานไปก่อนแล้วก็ส่วนตัวหนูกับพี่ปุ้ยเนี่ยเราคิดว่าคือแต่งไม่แต่งก็ก็เหมือนเดิมเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตด้วยกันแล้วก็แฟนคลับหรือว่าทุกคนก็รู้ว่าเราคบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ น่าจะน่าจะโอเคแล้วเพราะว่าสุดท้ายแล้ว เข้าใจค่ะเข้าใจค่ะ
จริงๆมีแบบภายในไหมอ่ะ
ยังไงนะคะ
เป็นพิธีเล็กๆแบบไม้ข้อมือแบบ
อ๋อ ยังยังค่ะยังไม่มีไม่มี
plan ไว้ไหมว่าสัก กี่ปีถึงจะแบบเออเดี๋ยวเราแบบจะทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ายัง
ยังเลยค่ะยังยังไม่ได้วางไว้เลยว่าจะอีกกี่ปีก็เมื่อไหร่พร้อมก็ก็คงจะเมื่อนั้น
แต่ไม่มีแบบเอ๊ะมีจดทะเบียนหรืออะไรกันก่อนใช่ไหมก็
<laughs> ไม่มี
เราดูแลกันไปอย่างนี้
ใช่ค่ะไม่มี
แล้วอย่างนี้จะเรื่อง เรื่องลูกเรื่องทายาทเหรอคะถ้าแบบไม่แต่งแล้วมันจะได้ไปต่อ
อืมสำหรับหนูหนู หนูถ้าเกิดมีก็คือมีค่ะแต่งไม่แต่งก็หนูไม่ได้ซีเรียสอาจจะมีแล้วไม่แต่งก็ได้อืมเพราะว่าหนูเองคิดว่าการแต่งงานคือการประกาศให้คนรู้ว่าเราจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะเป็นการแบบว่าเลี้ยงสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวหนูมองสำหรับตัวหนูคนเดียวมองว่าก็ไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับหนูนะ
แต่ว่าใจเราก็คืออยากมีลูก
ค่ะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ตอนนี้ก็ยัง